สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม คลิปนี้ตำลาวรวมเซียนชุดที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะรวมที่เด็ดแต่ละเซียน บ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขของ อ่า หลายๆอาจารย์ล่ะครับพี่น้องเนาะที่นำเสนอทุกๆงวดก็มาร่วมอยู่ในคลิปรวมเซียนชุดที่หนึ่งลองไปเบิ่งพิจารณาไปนำกันครับว่างหันกะ ถือว่าสุดยอดครับผมเลขของอาจารย์สุพันธ์ศูนย์หนึ่งห้าครับพี่น้องเนาะเลขออก หนึ่งศูนย์ห้าครับสามตัวแตกครับ งวดนี้มาแล้วครับพี่น้องเนาะลองติดไว้น้ำเพิ่นจักน้อยเลขสามตัวครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำราวรวมเซียนชุดที่หนึ่งนำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผม ไปรับชมรับฟังตำราวงวดวันที่สามธันวาคมหกสิบแปดกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์สุพันธ์สามตัวแตกว่าหันครับ
ป๊าด
งวดนี้สิแตกอีกบ่ครับ หกกับสี่ครับพี่น้องงวดนี้หกกับสี่วิ่ง เอาเอาสี่ตัวขึ้นมาก่อนนะครับผมหกเก้า หกสอง สามตัว หกเก้าหก เก้าหกสองและ เก้า สองเจ็ด เน้นเก้าหกสองครับ มาเบิ่งที่สองตัวครับผมมัน หกศูนย์สี่ศูนย์หกห้า หกสองสี่สองหกเจ็ด หกสี่สี่เก้าสี่ห้า เบิ้ลหกหกและสี่สี่ครับ เน้นหกสองกับสี่สอง เนี่ยครับผมสามตัวของเบิร์นมี่หกเก้าหกเก้าหกสองเก้าสองเจ็ด ครับ พ่อจอย เด่นมาห้าด้วยครับผมมังหัน งวดนี้ศูนย์กับแปดเน้นแปด ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดแปดสี่แปดห้าแปดหกกัน หนึ่งหกสองหก เน้นไปที่ศูนย์สี่ศูนย์หกและแปดหก เลขดับบนล่าง เจ็ดสามสามเจ็ดครับห้ามซื้อเด่นมาได้ครับผมเจ็ดหรือสาม
เอาหยังเถ่า
เจ็ดผลแล้ว
เจ้ามักเจ็ดบ่
แมน เพราะว่าเจ็ดนี่ครับ
ข้อยก็มักเจ็ดนำเจ้า
ไปชนหนึ่งสามสำนักพอลาดพร้าวเด่นเดินดี
ข้อยข้อยมักเจ็ด
เจ็ดสี่แล้วน้ำเชี่ย ฟันเห็นผลใหญ่
แม่น ข้อยมักเจ็ดเมื่อคืนข้อยฝันเห็นจักรยาน
เอา เจ็ด
เท่าก่อนหน้านั้นมีเลขออกเจ็ดบ่อัน เลขไทยก็เจ็ดสามเด้
เมียน อาจารย์จิตวีรศักดิ์ครับผม สิบบนสองกับแปดเน้นสอง สองห้าสองหกสองแปด แปดศูนย์แปดห้าเน้นสองหกสองแปด สามตัวครับผม
อ๋อลืม โอ้ยอีพอหลุดเนาะว่าหั่นเนาะ
สามตัว แมน สามตัวเจ็ดสองหกเจ็ดสองแปด เก้าสองแปดเน้นเจ็ดสองแปด หน่วยล่างเจ็ดกับเก้านี่นะครับผมเน้นไปที่เจ็ด สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้า เน้นแปดเจ็ดคู่เดียว ครับ
ว่าหั่นนี่น้ำเสียเอาออก ลืมค่าแตะเบิงว่าเพิ่นสิมาเก็บเงินอีกอะนะ
อืม
อยู่บ้านเฮาเสียชีวิตหลาย
แม่น
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
คนภูเขาเด่นสี่กับเลขติดหนึ่ง งวดนี้ศูนย์กับหนึ่งครับเน้นศูนย์ สี่ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ และศูนย์หนึ่งครับเน้นศูนย์ศูนย์และศูนย์หนึ่ง เลขติดสองสามสี่ครับเลขวินสี่สามศูนย์ศูนย์ครับเลขต่ำๆครับผม อาจารย์เอครับผม เด่นหกกับเจ็ดเลขติดสองสามห้า สองตัว สองสามสองห้าสองหกสองเจ็ด หกเก้าหกศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ หกหกและเจ็ดหก เน้นสองสามสองห้า สองเก้าอ่ะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ครับ สองห้าเลขไทย
อ๋อเลขไทยนี่ ข้างล่างออกสองสองกับสองหาท่านได้ออกดิ
แม่น
ระวังเด้อค่ะท่านผู้ชม
อาจารย์สุเมธหกกับเจ็ดเน้นหกครับผมหกศูนย์เจ็ดสี่หกหนึ่งเจ็ดห้าหกแปดเก้าหก หกศูนย์กับหกหนึ่งตัวเน้นครับ อาจารย์สุเมธ
เอ้า คือมาพี่
แม่น
<laughs> ลืมบ่
เรื่อง
<laughs> ข่อยกำลังหาว่าเอ้าคือว่าเลขเพิ่นนั่นวิ่งอยู่ไสเถาเลขวิ่งเข้าดีว่าหันเพิ่นหลุดดิเนาะ
เด่นหกกับเจ็ด แม่น พ่อชนิน เข้าหาเด่นห้า งวดนี้แปดเก้าสี่ประกบเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง แปดเจ็ดแปดแปดแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเน้น แปดเจ็ดแปดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดครับ เซียนกระทุ่มแบนว่าหันกระลุดครับ สี่หกห้า
อืม
สองตัวมีอ่ะสามตัวสี่หกห้าหกเก้าหก หกสี่สี่ เลขชุดสองตัวมีหกหนึ่งห้าสอง หกเก้า หกห้า ห้าสี่ สี่เก้า เบิ้ลสี่สี่สองสองครับ
ยังเท่า
ห้าสองกับสองสองระวังเลขไทยไหลครับผม
อาจารย์เพิ่นจะตามทุกงวดเด้อค่ะแต่ว่าอย่าว่าแต่อาจารย์มื้อนี้ก็มาเชียร์ก็สิเอาค่ะ
แม่น ครับ
จนจนฮอดพุ่นละออกพุ่นละเนาะ
แม่น พี่ลุงตะวัน ครับสองสี่หกแปดเน้นสี่กับหก สี่สามเจ็ดสี่สี่ห้าเจ็ดแปดสี่หกเจ็ดเก้า นี่คือชุดเน้นร่องกันก็สิเป็น อ่าสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่สองเจ็ดศูนย์ สามตัวห้าเจ็ดสี่หกเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ครับผม โอ้พี่ลุงตะวันนี่ก็เจ็ดสี่
ทอ เฮาสรุปมานี่ ห้าหกสำนักแล้ว เพิ่นจะบ่ถิ่มเจ็ดกับสี่เลยเถาะ เจ็ดกับสี่ เจ็ดกับสี่หลายที่สุดเลยเถาะ มีอยู่สำนักเดียวที่บ่มีคือจังอาจารย์เอเลยเถาะ
ครับ
เจ็ดกับสี่ต้องมาแล้ว
อาจารย์เอกครับผม หนึ่งสองสามแปดเน้นหนึ่งกับสองหนึ่งแปดสองแปด ศูนย์แปดศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองห้าสามห้าแปดว่างานเพิ่นเขาแล้วครับผมแต่ว่าเพิ่นเขียนเลขเก่ากับเลขหาคล้ายๆกันเขามาเชื่อเขาใจว่าเป็นเลขเก่าครับก็เลยเขียนเป็น อ่า เก้าเก้าศูนย์ ที่แท้เป็นหาศูนย์ครับผม เอามาตามตัวอาจารย์ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำราวรวมเซียนชุดที่หนึ่งครับคลิปหน้าครับพี่น้อง ครับที่เด็ดอย่าเผลอครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นาคิโนครับผมหนูน้ำทิพย์ครับ อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องร่วมและมาสรุปที่เด็ดให้เบื้องนำครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผมตำราวสองทุ่มครึ่งสามธันวาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ